เดี๋ยววันนี้เรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบง่ายๆ ขยับร่างกายสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อทำให้ทุกท่านมีความสดชื่นมากขึ้น คลายความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับ ใครที่กำลังจะเริ่มงานก็หวังว่าจะมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ รวมไปถึงอาการปวดเมื่อยต่างๆ ข้อต่อต่างๆ ก็จะดีด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟิตด้วยกันเลยนะครับ
อยากจะฟิตก็ต้องฟิตกับหมอ แล้วหมอที่ไหน ต้องหมอชวนฟิตหมอชวนฟิต
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรม เข่าเสื่อม หลังเสื่อม หรือผู้สูงอายุที่ต้องการเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรวมไปถึงการใช้ชีวิตให้ดียิ่งขึ้น สามารถติดต่อพวกเราผ่านช่องทาง เอ็ม ดี เอส Service ฟิตเนสกายภาพ ได้ผ่านช่องทางเบอร์ติดต่อข้างล่าง หรือ Facebook เอ็ม ดี เอส Fitness กายภาพกระดูกและข้อเชียงใหม่
สวัสดีครับ หมอเฟรมชวนฟิตนะครับ เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านโรคกระดูกข้อต่อและกล้ามเนื้อ ในวันนี้ครับผมอยากจะชวนทุกท่านมาออกกำลังกายด้วยกันเบาๆนะครับ เป็นการขยับร่างกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ โดยเป็นการขยับร่างกายทุกส่วนตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าเลยนะครับ ซึ่งหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์มากมายจากการออกกำลังกายในวันนี้ และที่สำคัญนะครับ หลังออกกำลังกายผมอยากให้ทุกท่านรู้สึกสดชื่นมากขึ้น มีพลังงานมากขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับถ้าพร้อมจะเพิ่มพลังงานด้วยการออกกำลังกายแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ ในวันนี้จะเป็นท่าเบาๆนะครับ อยากให้ทุกท่านเตรียมเก้าอี้ที่มั่นคงนะครับ นั่งทำสบายๆนะครับ เราจะขยับร่างกายพร้อมกันทุกส่วน เพื่อเติมพลังงานให้กล้ามเนื้อทุกมัดไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นท่าง่ายๆแน่นอน มาเริ่มที่ท่าแรกนะครับ นั่งหลังให้ตรง เอามือนะครับไขว้ที่หลังนะครับ เราจะเริ่มขยับกล้ามเนื้อรอบคอแล้วนะครับ หลังจากนั้นค่อยๆเอนศีรษะมาด้านขวานะครับ แล้วก็กลับมาไปด้านขวาห้าครั้ง แล้วเราไปด้านซ้ายอีกห้าครั้งนะครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ พยายามช้าๆนะครับ ช้าๆ สังเกตหัวไหล่เรานะครับ ถ้าใครกล้ามเนื้อตึงมากๆ หัวไหล่อีกด้านหนึ่งเราอาจจะยกได้นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามตั้งหลังให้ตรง ตั้งไหล่ให้ตรงนะครับ อ่า ต่อไปสลับข้างนะครับ พยายามไปให้สุดเท่าที่เราไหวนะครับ ทำช้าๆไม่เหวี่ยงนะครับ อ่า โอเค จะได้ขยับคอได้ดีมากขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นการขยับกล้ามเนื้อรอบสะบักกันบ้างนะครับ ทุกท่านค่อยๆเอามือมาจับที่หัวไหล่นะครับ หลังจากนั้นหมุนไปด้านหน้าครับ เราพยายามวาดนะครับ เอาข้อศอกเหมือนวาดรูปให้กว้างที่สุดเลยนะครับ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งไปด้านหน้าครับ ไปครับ อาจจะมีก๊อบๆแก๊บๆกันบ้างนะครับ ในคนที่ไม่ค่อยได้ขยับกล้ามเนื้อรอบสะบัก อ่า ไม่เป็นไรนะครับ ทำช้าๆ เอาที่เราไม่เจ็บครับ วาดกว้างๆ ให้สุดวงเลยนะครับ อ่าใครที่ขยับสะบักได้ดีนะครับหัวไหล่ของเราก็จะดีด้วยนะครับผมอ่าต่อไปหมุนกลับครับ เอากว้างๆนะครับอ่าอันนี้ก็จะได้บริหารทั้งกล้ามเนื้อรอบสะบักแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าอกด้วยนะครับ ในวันนี้จะเป็นการออกกำลังกายง่ายๆให้ทุกท่านผ่อนคลายนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะมีพลังงานเต็มที่เลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามายืดกล้ามเนื้อหลังกันบ้างนะครับอ่าวิธีการนะครับทุกท่านยื่นแขนออกมาด้านหน้าครับประสานมือไว้ ง้ายมือออกมาแบบนี้นะครับแล้วเราจะค่อยๆนะครับยื่นมือเหมือนเราดันออกไปด้านหน้านะครับ แล้วก็กลับมา อ่าอย่าให้ไหล่ยกนะครับตั้งไหล่ให้ตรงยื่นแล้วกลับมาพร้อมนะครับสิบครั้งทำไปด้วยกันเลยครับ ยืด กลับ เอาให้สุดนะครับสำหรับโปรแกรมออกกำลังกายในวันนี้นะครับจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับแต่ใช้วิธีการของการขยับร่างกายขยับข้อต่อนะครับเน้นย้ำให้ทุกท่านพยายามนะครับขยับร่างกายหรือข้อต่อข้อนั้นให้มากที่สุดนะครับให้เท่าที่ท่านพอจะทำไหวนะครับแต่ไม่ต้องฝืนมากจนเกินไปนะครับโอ้โหตอนนี้หลังของเรายืดเหยียดดีมากๆเลยนะครับ เก้าสุดท้ายครับผมไปครับยืด โอเค ต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อแขนด้านหน้ากันบ้างนะครับวิธีการนะครับก็คือให้เรายกแขนขึ้นมาแล้วก็ตั้งมือออกไปนะครับแล้วก็แบมือด้วยอ่าแบบนี้นะครับ กำ อ่ะหนึ่ง อึ๊บ สอง การบริหารในวันนี้จะช่วยนะครับเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับรวมไปถึงข้อต่อของท่านนะครับจะทำให้กล้ามเนื้อของท่านมีความยืดหยุ่นมากขึ้นข้อต่อของท่านจะขยับได้ดีขึ้นนะครับและเชื่อแน่นอนว่าการทำกิจวัตรต่างๆของท่านนะครับก็จะดีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นหลังทำงานก่อนทำงานก่อนออกกำลังกายหรือหลังออกกำลังกายท่านสามารถทำคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอ้โห สุดท้ายครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นแขนกันบ้างนะครับวิธีการนะครับให้เรากำหมัดยื่นไปด้านหน้านะครับหลังจากนั้นกระดกขึ้นให้สุดนะครับแล้วเรากระดกลงให้สุดลักษณะแบบนี้นะครับให้ยืดเหยียดทั้งท้องแขนแล้วก็หลังแขนนะครับพร้อมไหมครับสิบครั้งนะครับทำไปด้วยกันนะครับ ถ้าใครอยากฝึกสมองนะครับก็สามารถพลิกแพลงวิธีการก็คือด้านหนึ่งขึ้นด้านหนึ่งลงนะครับ ฝึกสมองไปด้วยนะครับ แต่สำคัญคือพยายามขยับให้ได้มากที่สุดนะครับเอาให้ยืดเหยียดที่สุดนะครับ โอเค อ่ะหมุนข้อมือเล็กน้อยครับหมุนข้อมือครับ ต่อไปนะครับกล้ามเนื้อต่อไปคือกล้ามเนื้ออกผมคิดว่ากล้ามเนื้อมัดนี้หลายๆท่านคงมีปัญหาของความตึงนะครับหรือว่าการที่มันทำให้ไหล่ของเราห่อนะครับวิธีการประสานมือไว้ครับเหนือศีรษะนะครับ อ่าหลังจากนั้นเราค่อยๆหุบเข้ามานะครับ แล้วเรากางออก อ่าทำทีละข้างก็ได้นะครับ ขวา แล้วเราไปซ้ายนะครับ เวลาเรากางนะครับให้เรารู้สึกว่ามีการตึงๆที่บริเวณหน้าอกนะครับรวมไปถึงพยายามกางให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับโดยที่หลังของเรายังตั้งตรงอยู่นะครับ อ่าพร้อมนะครับลองดูนะครับ โค้งมาด้านหน้าแล้วเรากางครับขวา แล้วก็ไปซ้ายครับปึ๊บอ่าแล้วก็กลับมานะครับ ขวา ซ้ายประโยชน์อย่างที่สองที่อยากให้ทุกท่านได้รับนะครับนั่นก็คือท่านได้ขยับร่างกายอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้นนะครับท่านก็จะรู้สึกสดชื่นมีพลังมากขึ้นรวมไปถึงการไหลเวียนเลือดไปที่กล้ามเนื้อดีขึ้นด้วยนั่นก็จะทำให้กล้ามเนื้อของท่านดีขึ้นลดโอกาสบาดเจ็บลดอาการปวดเมื่อยด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราไปซ้ายก่อนบ้างซ้ายขวา แล้วก็กลับมาครับ ซ้าย ขวา แล้วก็กลับมา สุดท้ายครับผมไปครับซ้าย ขวาแล้วเรากลับมาโอเค สำหรับท่าต่อไปนะครับเดี๋ยวมายืดเหยียดกล้ามเนื้อด้านข้างกันบ้างนะครับตรงนี้คิดว่าหลายๆท่านก็คงมีอาการตึงๆกันบ้างนะครับวิธีการนะครับเท้าใส่เอวข้างหนึ่งเข้ามาเอาด้านขวาก่อนนะครับอีกด้านหนึ่งยกแขนขึ้นมานะครับแล้วค่อยๆเอนตัวนะครับ แล้วก็กลับมา โดยที่มือข้างนี้นะครับเราจะดันตัวไว้ไม่ให้ตัวไหลไปตามแบบนี้นะครับตั้งหลังให้ตรงตั้งตัวให้ตรงนะครับยกแขนขึ้นมาอ่ะไปด้านขวาห้าครั้งครับไปพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่งอ่ะกลับมานะครับ อ่าพยายามไปให้สุดครับ สุดท้ายครับผม แล้วก็กลับมา อ่าหลังจากนั้นเราสลับข้างกันนะครับเอาข้างซ้ายดันตัวไว้ข้างขวายกแขนขึ้นมา โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะครับไปครับ ประโยชน์อย่างที่สามนะครับ เมื่อท่านออกกำลังกายกับเราเป็นประจำนะครับ ก็หวังว่าท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่ดี และมีสุขภาพใจที่ดีด้วยนะครับ ในการออกกำลังกายวันนี้จะเป็นการออกกำลังกายสบายๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านจะทำได้ทำไปด้วยกันนะครับ แล้วเรามีความสุข มีความแข็งแรงไปด้วยกันนะครับ กลับมาโอเคสำหรับท่าต่อไปนะครับ เดี๋ยวมายืดเหยียดหลังส่วนล่างกันบ้างนะครับ วิธีการนะครับ นั่งหลังให้ตรงนะครับ พยายามอย่างงอตัวนะครับ ตั้งหลังให้ตรงไว้ ค่อยๆ ยกเข่าขึ้นมา แล้วก็ดึงให้ชิดอก แล้วก็วางลงนะครับ ยกขึ้นมา แล้วก็ชิดอกนะครับ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง มีการขยับ มีการยืดเหยียดที่ดีนะครับ ไปพร้อมกันนะครับ สิบครั้งนะครับ หลังให้ตรงนะครับ สุดท้ายครับ ว้าโอเค เยี่ยมเลยครับลำดับต่อไปนะครับ จะมาบริหารกล้ามเนื้อรอบเข่านะครับ กล้ามเนื้อหน้าขากล้ามเนื้อหลังขานะครับ วิธีการก็คือท่านนั่งหลังตรงนะครับ นั่งให้มั่นคง หลังจากนั้นเราจะค่อยๆเหยียดขาให้สุด อึ๊บพร้อมกับกระดกข้อเท้าด้วยนะครับ ให้รู้สึกตึงๆ กล้ามเนื้อบริเวณขาด้านหลังนะครับ แล้วก็พยายามงอเข้ามา ในหลายๆท่านที่มีอาการปวดเข่านะครับ ทำแค่นี้ก็พอ เหยียดให้สุด แล้วก็ลงมานะครับแต่ถ้าใครไม่ได้มีอาการปวดเข่านะครับ ท่านสามารถลองในการพยายามงอเข่าขึ้นมาให้ได้เยอะที่สุดด้วย แล้วก็เหยียดออกไปให้มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ทำเท่าที่เราไหวนะครับ พร้อมกันแล้ว ขวาห้า ซ้ายห้านะครับ ไปเลยครับ กระดกข้อเท้า เหยียด หนึ่ง อ่า ใครไหวก็งอสุดนะครับ แล้วก็เหยียดไปครับ สอง ห้ามเหวี่ยงนะครับ ถ้าเหวี่ยงจะทำให้ข้อเราบาดเจ็บนะครับ เราค่อยๆ smooth smooth เคลื่อนช้าๆนะครับ สาม โอเค ต่อไปข้างซ้ายกันบ้างนะครับ กระดกข้อเท้าแล้วค่อยเหยียดครับ หนึ่ง สุดท้ายครับ โอเค วางช้าๆนะครับ ต่อไปจะเป็นการฝึกเอ็นร้อยหวายกับน่องของเรานะครับ วิธีการเหยียดขาขึ้นมาเลย หลังจากนั้นนะครับ กระดกข้อเท้าขึ้นให้สุด เอาให้สุดนะครับ ให้ตึง แล้วงุ้มลงให้สุดนะครับ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ ใครอยากฝึกสมองนะครับ ทำแบบผมก็คือข้างหนึ่งกระดก ข้างหนึ่งงุ้มนะครับ อ่า สลับอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ไหวก็ทำสองข้างเหมือนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวทำไปทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ประโยชน์อย่างต่อมานะครับ นั่นก็คือการที่ท่านได้รับการฝึกในการสั่งการสมองและกล้ามเนื้อทำช้าๆนะครับ บางครั้งบางท่าอาจจะมีท่าที่สลับกันบ้างนะครับ ในแต่ละฝั่ง นั่นก็เพื่อที่อยากให้ทุกท่านได้ลองฝึกนะครับ ในการสั่งการร่างกายนะครับ และหวังว่าการที่ท่านได้ฝึกบ่อยๆนะครับ ถ้าท่านทำให้ดีมากขึ้น การสั่งการกล้ามเนื้อของท่านก็จะดี ความคล่องแคล่ว ความว่องไวของท่านก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ โอเค ผมลุ้นอยู่นะครับ กลัวทำสลับข้างกัน โอเคครับ ทุกท่านเก่งมากครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาขยับกล้ามเนื้อหลังทางด้านข้าง แล้วก็หลังทางด้านล่างนะครับ เรายืนเท้าเอวตรงๆนะครับ ตั้งหลังให้ตรง หลังจากนั้นนะครับ ค่อยๆ บิดเอี้ยวไปด้านขวานะครับ อ่า เราจะรู้สึกว่ามีการตึงนะครับ บริเวณหลังของเรา แล้วก็มาด้านซ้ายนะครับ อ่า เราจะไม่หมุนแบบนี้นะครับ อ่า แค่เอาด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวานะครับทำทั้งหมด สิบ ครั้ง ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะ ซ้ายครับ ขวาครับ อ่า เอาให้มั่นคงนะครับ รู้สึกนะครับ รู้สึกถึงกล้ามเนื้อเลยนะครับ การออกกำลังกายเบาๆวันนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนตื่นนอนเพื่อเพิ่มความสดชื่นก็ได้นะครับ หรือหลังทำงานเหนื่อยๆก็ลองมาแวะเติมพลังด้วยการออกกำลังกายนะครับ หรือก่อนออกกำลังกายก่อนออกไปเดินนะครับ ก็สามารถใช้ท่าเหล่านี้เป็นการยืดเหยียดร่างกาย เตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนก็ได้นะครับ เอาให้สุดนะครับ โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อขาทางด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีการนะครับเรายืนจับเก้าอี้ให้มั่นคงก่อนนะครับในหลายๆคนที่ยืนขาเดียวแล้วมีอาการเซนะครับหลังจากนั้นนะครับกระดกข้อเท้าขึ้นแล้วเราค่อยๆเหยียดเตะเท้าไปด้านหน้านะครับให้รู้สึกว่ามีการตึงที่กล้ามเนื้อขาทางด้านหลังแล้วเราวางลงนะครับ อ่าเตะ แล้วก็วางลงทำขวาห้าครั้งซ้ายห้าครั้งนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับกระดกข้อเท้าเตะครับ ยืนให้มั่นคงด้วยนะครับทุกท่าน ยืนหลังให้ตรงนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับอ่าโอเคต่อไปสลับนะครับ ไปนะครับ เตะไปด้านหน้าครับ สุดท้ายครับ โอเคต่อไปนะครับจะเป็นการขยับขาทางด้านหน้าบ้างนะครับแต่ในท่านี้เองนะครับถ้าหากว่าใครที่มีอาการปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมก็สามารถพักแล้วก็ข้ามท่านี้ไปก่อนก็ได้นะครับถ้าหากว่าท่านทำแล้วมีอาการเจ็บเข่านะครับวิธีการนะครับก็คือเราจะค่อยๆนะครับเตะขามาด้านหลังนะครับตั้งหลังให้ตรงเตะขามาด้านหลังลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าไปพร้อมกันนะครับขวาห้าครั้งครับ อ่าสลับนะครับซ้ายครับ โอเค ต่อไปนะครับท่านี้ทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับนั่นก็คือการพยายามขยับกล้ามเนื้อขาทางด้านในและด้านนอกนะครับวิธีการนะครับเรายืนจับเก้าอี้ให้มั่นคงก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราเตะขาไปด้านนอก แล้วกลับมานะครับเตะขาไปด้านนอก แล้วเรากลับมา อ่าลักษณะนี้ช้าๆนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่งดึงกลับมา ช้าๆนะครับ แล้วก็ห้าครับ หลังจากนั้นเราสลับข้างกันบ้างนะครับ ทำห้าครั้งช้าๆนะครับ ตั้งหลังให้ตรงไว้นะครับ โอเคครับ ต่อไปท่าสุดท้ายกันแล้วนะครับ ท่าสุดท้ายเราจะทำให้ทุกท่านได้ฝึกทุกอย่างเลยนะครับ วิธีการนะครับก็คือให้เรายกขาข้างนึงขึ้นมา กับยกแขนอีกข้างหนึ่งสลับนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ลักษณะแบบนี้ พยายามยืดตัวให้สุดนะครับ แต่ถ้าใครยังทรงตัวไม่ดีนะครับ ก็สามารถทำทีละข้างนะครับ จับเก้าอี้ให้มั่นคง งอเข่าขึ้นมา ยกแขนนะครับ อ่า พร้อมนะครับ ไปพร้อมกันเลยนะครับ เอาข้างขวาก่อนนะครับ ตั้งหลังให้ตรงนะครับ แล้วก็ห้า อ่า ต่อไปสลับด้านกันบ้างนะครับ ยกเข่าขึ้นมากับยกแขนนะครับ อ่า พร้อมนะครับ ไปด้วยกันเลยครับ พวกเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ หวังว่าการขยับร่างกาย รวมไปถึงการฝึกยืดเหยียด การออกกำลังกาย จะช่วยทำให้ทุกท่านมีสุขภาพกายที่ดี สุขภาพใจที่ดี และมีพลังงาน มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ โอเค พร้อมแล้วครับ วันนี้รู้สึกว่าร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามากๆเลยนะครับ โอเค จบกันนะครับ วันนี้จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผมรู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะครับ ก็หวังนะครับว่าทุกๆท่านที่หลังออกกำลังกายในวันนี้แล้ว ก็จะรู้สึกว่าสดชื่น ไม่ว่าท่านจะตื่นนอนมาและออกกำลังกายนะครับ ก็หวังว่าท่านจะพร้อมที่จะไปทำงานตลอดวัน รวมถึงใครที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วมาทำคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้รับการพักผ่อนจากการทำคลิปวิดีโอวันนี้แล้วทำให้ท่านคลายปวดคลายเมื่อย ร่างกายดีขึ้นนะครับ และท่านก็พร้อมที่จะไปพักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าหากว่าท่านชอบไม่ชอบยังไงทำได้มากน้อยแค่ไหน ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยมาบอกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราหน่อยนะครับ เพราะว่าการที่ท่านกดไลค์ก็จะเหมือนเป็นการส่งกำลังใจให้กับผู้อื่นนะครับ เพราะว่าก็มีโอกาสที่ผู้อื่นจะเห็นคลิปวิดีโอที่ท่านทำมากขึ้นเช่นกันนะครับ ก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอนี้ไปชวนคนที่ท่านรักออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าถ้ารักใครให้ชวนฟิตนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลาหนึ่งทุ่มวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีมีความสุขและมีพลังงานนะครับ เราจะฟิตด้วยกันฟิตตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ
แข็งแรงมีความสุข อยู่ไม่ไกล เราจะไปด้วยกันหมอชวนฟิต ไปจะชอบตั้งใจ